อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้เรามี interesting case มาให้น้องๆดูกันเนาะอ่ะคุณแม่เป็นยังไงมาเนี่ยเราเราเราอาการให้ฟังหน่อยเป็นยังไงมา
อ๋อ ชาครั้งแรกก็ชาหัวไหล่นี่เจ้าชานักเยอะเลยนักขนาดหน่อยเดียวนี่
ชาจากคอลงแขนเนาะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
เจ้าชาจากคอลงแขนมาเดียวนี่มันจะมาข้างนี้ละ
ก็คือมา
แต่ก่อนอยู่ข้างเดียวเจ้าสองอาทิตย์นี่จะมาข้างนี้ละ
อ่า ตอนนี้มาข้างซ้ายด้วย
เจ้า
แล้วหยิบจับของเป็นไงบ้าง
กำขันโตกนี่มาอยู่แล้วเจ้าหลุดมือเลย
อ่าจับของแล้วหลุดมือ
จ้าจับ
เนาะกินข้าวเป็นไงบ้าง
กินข้าวนี่จะแก้มเอาเข้ากับบอกหู้เลี้ยงมือจะจับมาอยู่แล้วเจ้า
ไม่ได้แล้ว นะจับไม่ได้ ช้อนหลุดมือก่อน
เจ้านี่ได้กำจะนี่กินเจ้า
อ่ากำมือหมอนะกำมือแน่นๆเลยกำมือแน่นๆเลยนี่นะหลุดมือเนาะอ่ะงอมืองอนิ้วเก่งเต็มที่เลยเก่งเต็มที่สู้กันเลย
น่ะ
กำมือสู้ไม่ได้เนาะ
ล็อก
กำมืออ่ะกำมือกระดกข้อมือขึ้น
เก็บมาล็อกเออเก็บแล้วนี่เก็บล็อกแล้วนี่
กระดกข้อมือขึ้น จ้ะอ่ะกระดกข้อมือขึ้นกระดกข้อมือขึ้นเก่งไว้หนึ่งสองสามเก่งไว้สู้กันหนึ่งสองสามเก่งไว้สู้กัน สู้แรงไม่ได้เนาะเกรดสี่งอศอกนะครับงอศอกเต็มที่เลย งอศอกเต็มที่งอศอกเต็มที่อึ๊บนะนี่อ่อนแรงเนาะสู้แรงไม่ไหวนะแม่กระโดดยกแขนขึ้นสองข้างยกแขนขึ้นสองข้างเก่งไว้หนึ่งสองสามเก่งไว้เต็งไว้ยกขึ้นเต็มที่เลยยกเต็มที่เลยไม่มีแรงเนาะเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะครับนี่เราดู Spurling test เนาะเมื่อกี้เราดูแล้วมีแขนอ่อนแรงเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเอ๊ะสาเหตุไปจากไหนแม่เงยหน้าขึ้นนิดนึงครับหันหน้าทางนี้ มีชาลงแขนไหมครับ ชาลงแขนอยู่เนาะอ่ะคราวนี้บ้างนะ มีแป๊บมาลงแขนไหมนะอันนี้ก็จะเห็นว่า Spurling test positive นี่เราก็ตอนนี้คนไข้มีปัญหาเรื่องเป็น cervical radiculopathy เนาะแต่ว่าเราต้องมาแยกอีกว่าคนไข้เนี่ยมีเรื่องของ myelopathy ด้วยหรือเปล่า โดยการตรวจเราจะตรวจสอง test ก็คือ Hoffman sign แล้วก็ตรวจของ inverted radial reflex อย่างแรกนะก็ให้คนไข้ relax นะครับนะไม่ต้องไม่ให้ต้องไม่เกร็งนะถึงจะตรวจได้เนาะนะครับจับข้อนิ้วเนาะจับตรงบริเวณของ พี ไอ พี joint เนาะแล้วก็ออกแรงเหยียดเอาสู่ว่าของแม่นะครับมีมีด้วยปวดชาลงแขนเนาะแล้วก็มีอ่อนแรงแขนนะครับ ที่เราตรวจเนี่ยก็จะมีการมีเรื่อง weakness จริงนะครับ Spurling test positive ด้วยเนาะแล้วก็มี sign ของ myelopathy อย่างเช่น Hoffman sign แล้วก็ inverted radial reflex นะครับฉะนั้นคนนี้ก็เป็นได้เนี่ยเป็น cervical myeloradiculopathy เนาะก็คือมีทั้ง myelopathy แล้วก็ radiculopathy ด้วย